ขณะที่นายสัญญาทองมีขวัญผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 39 จังหวัดตรัง ร้องขอความช่วยเหลือไปยังกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์ในการนำชุดปฏิบัติการขุนอาสา 411 กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 และจิตอาสาเข้าฉีดพ่นสารเคมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ฆ่าเชื้อโรคที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 39 ตำบลนาโต๊ะหมิง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ซึ่งได้มีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อภายในอาคาร โรงเรียน ห้องเรียน เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 สร้างความมั่นใจให้กับครู นักเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 39 จังหวัดตรัง ได้กล่าวขอบคุณทหารกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์และกองทัพบก ที่ได้ให้ความช่วยเหลือโรงเรียนในครั้งนี้
เคยทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปยัง กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพญารัตดานุประดิษฐ์จังหวัดตรังนะครับ เพื่อให้ท่าน ได้นำกำลังพลนะครับไปช่วยฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาในที่
หลัก